อย่างที่รู้กันนะคะว่า week นี้เราจะนำเอาเพลงจาก Nuvo มาร้องนะคะ มา cover ในเวอร์ชันของ E-D S Good Happening Sing a Song
วันนี้นะคะก็เป็นเพลงที่เราสามคนรู้สึกว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะคะแล้วก็เพราะมากๆนั่นก็คือลืมไปไม่รักกันค่ะ
ซึ่งอืม ใช่ และแน่นอนนะคะว่าคอนเสิร์ตใหญ่ของเขาก็คือ
อืม
แปดสิบแปดจุดห้า E-D S Double Hit Concert Nuvo Potato จะมีรายละเอียดอะไรเดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตกันตอนนี้ฟังเพลงเพราะๆกันก่อนค่ะ
รู้แล้วว่าเราเลิกกัน รู้แล้วว่าเป็นเพียงเพื่อน ฉันรู้และยังย้ำเตือนอยู่ในใจ ไม่หวังจะให้เหมือนเดิม ไม่คิดที่จะเริ่มใหม่ เพราะรู้ว่ามันสายไปไม่มีทาง ที่ยังค้างคือความรู้สึก ที่มันลึกจนเกินจะเลือน เพราะฉันมักจะเผลอใจ และคิดไปจนเกินเพื่อน คล้ายๆว่ายังละเลือนอยู่ในฝัน ข้อตกลงที่เรามีอยู่ ฉันก็รู้และยังเข้าใจ แต่มันลืมไปแต่มันเผลอไป ยังใจไว้ไม่ทัน ลืมไปว่าไม่รักกัน ไม่เหมือนวันที่ผ่านมา ฉันรู้ในคำสัญญา ฉันขอเพียงเวลาบ้าง และแล้วมันจะค่อยจางและจะหาย ข้อตกลงที่เรามีอยู่ ฉันก็รู้และยังเข้าใจ แต่มันลืมไปแต่มันเผลอไป ยังใจไว้ไม่ทัน ลืมไปว่าไม่รักกัน ไม่เหมือนวันที่ผ่านมา แต่มันลืมไปแต่มันเผลอไป ยังใจไว้ไม่ทัน ลืมไปว่าไม่รักกัน ไม่เหมือนวันที่ผ่านมา
เพลงเพราะแบบนี้ฟังกันได้นะคะ ต้นฉบับได้ในคอนเสิร์ตของเรา Double Hit Concert ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้นะคะ และยังไงก็ตามวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม มารอรับบัตรได้เลยที่พารากอนรายละเอียดจะเป็นยังไงดูได้เลยที่ Facebook ของ แปดสิบแปดจุดห้า E-D S ค่ะ
ค่ะ
eighty-eight point five E D S Everyday Station.